อืมสดชื่นหอมหอมยามเช้านะคะ ดอกช้างกระของเรานะคะ ยังสวยงามสดชื่น ช้างกระหอมมากเลยนะคะ ตลบอบอวนข้างบ้านนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เขาออกดอกนานเดือนแล้วนะนี่ เป็นเดือนแล้วยังไม่ยังไม่โรยนะคะ เหมาะมากเลยที่จะหามาปลูกประดับสวนนะจ๊ะ ช้างกระค่ะ มาดูพืชผักของเรานะคะ ฝั่งนี้จะได้รับแดดตอนช่วงบ่ายเล็กน้อยนะคะ มันทำให้ต้นไม้ของเรา พืชผลของเราไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอได้ชื่นชมอยู่นะคะ มะเขือเทศกำลังจะสุกแล้ว ดูครกมองของเราสิจ๊ะ ที่เราปลูกผักพาราแรไว้นะคะ มันก็มันอย่างที่ป้ามารีว่ามันไม่โดนแดดไงคะ มันทำให้เขายืดนะคะ ผอมเป็นนางงามเลยนะจ๊ะผักแพรวของเราเนาะ แต่ว่ามะละกอต้นนี้งามมากเลยค่ะ เห็นเมื่อไหร่ก็อดชื่นชมไม่ได้นะคะพี่น้องเนาะ มะละกอแก้วกลางดงของเราจ้า กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มส้มตำนะจ๊ะ ถ้าสุกพร้อมกันก็พร้อมที่จะเก็บไปทำส้มตำได้เลยนะคะ บักเขือเทศหรือว่ามะละกอ โอ้ มะเขือเทศนะคะ อยู่คู่กับมะละกอค่ะ พร้อมที่จะเอาไปลงครกตำได้เลยนะจ๊ะ แทงยอดงามเลยค่ะ พริกก็มีนะคะ ตรงกลุ่มนี้ก็จะมีพริก มีมะเขือ มีมะเขือเทศ มีมะละกอ พร้อมเสร็จสรรพเลยนะจ๊ะ อีกไม่นานก็จะได้ทำเมนูผักพายาพอกพอกนะคะผักพายาปอกปอกค่ะพี่น้องจ้า มาเก็บเด้อค่ะเด้อ มาเก็บนำกันจ้า บ่อึดบ่อยากแต่แนวสิเฮ็ดกินเด้อค่ะ สวนเล็กๆข้างบ้านแค่นี้ เราก็ปลูกผักไว้กินเองได้นะคะพี่น้องคะ ปลูกผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย ดีต่อใจดีต่อสุขภาพจ้า